โอ้ยทุกคน ตกใจมากนี่ทุกคนฉันแบบเพิ่งมาถึงห้องพักใช่ไหมเพราะว่าให้คุณทนายสาวว่าเขาจองห้องพักให้พรุ่งนี้มีรับรางวัลไงพระเสมาสยามที่คุรุสภากระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ดิฉันก็เข้าห้องมาทีแรกดิฉันก็นึกว่าเอ๊ะใช่เหรอของโรงแรมเหรอมันไม่น่าจะใช่นะก็คือจองมาแหละแต่ว่าโรงแรมเขาจะมามีอะไรช่ออะไรอยู่บนเตียงนอนก็ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็มีบริการเอามาส่งเอามาวางไว้อย่างนี้เหรอจริงๆขอบคุณโรงแรมก่อนนะคะโรงแรมชื่อ อะไรอะ พระนครเฮอริเทจนะคะนี่ ก็คือเขา up size ห้องให้พนักงานบอกว่าห้องที่จองมาเต็มจองแต่เต็มคืออะไรงงก็เลยแบบเขา up ห้องให้ดูทุกคนมีองค์มีอ่างพระนครเฮอริเทจเธอดีมากนะคะนี่ ดิฉันจะนั่งอาบน้ำตรงนี้ก็แล้วกันนะคะคืนนี้ <laughs> แล้วก็เปิดอย่างนี้ <laughs> ใครอยากดูก็ดูนะคะ <laughs> นี่ทุกคนเอาเข้าเรื่องก่อนนี่ดิฉันก็แบบงงอะไรวะทำไมมีอะไรอยู่บนเตียงนี่แล้วก็ <laughs> มีคำว่าน้องแพรลงแพรรี่อะไรใดๆก็กลายเป็นว่า พี่ๆ FC เขาเอาช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีนะคะทุกคนแต่ช่อดอกไม้ข้างในสวยอยู่นะคะ <laughs> สีแดงเชียวนะคะเดี๋ยวดูก่อนของใครบ้างนะคะขอบพระคุณเลยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รับรางวัลแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วยนะคะกับช่อดอกไม้นี่นะคะเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยนะคะจาก FC กลุ่มรักและเป็นกำลังใจให้หนูแพรรี่ค่ะอุ้ยเอ็นดูคำว่าหนูแพรรี่นะคะ ก็มีนี่ค่ะพี่กล้วยเมลีอันนี้น่าจะเป็นชื่อเฟซเขานะคะก็มีพี่กล้วยพี่น้อยนา พี่โป๊ตพี่แอนแล้วก็พี่ก้อยนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะนี่มีการ์ดเล็กๆด้วยแล้วก็ น่ารักมากค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับ การแสดงความยินดีนะคะไม่อยากใช้ภาษาพระนะภาษาพระเขาจะบอกว่ามุทิตาจิต <laughs> โอ้ยน่ารักมากค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะที่เอ็นดูหนูแล้วก็แสดงความยินดีที่จะเข้ารับประทานรางวัลพรุ่งนี้นะคะพระ เสมาสยามนะคะก็จะมีผู้แทนพระองค์เนาะเพราะว่ามันเป็นรางวัลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณนะคะเนี่ยรับตรงคุรุสภานะคะบ่ายโมง นะคะอันนี้ ช่อดอกไม้ช่อแรกที่มีคน แสดงความยินดีด้วยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนี่ โอ้ยซึ้งน้ำใจนะคะ จริงๆแค่แบบมีคน support เราก็ดีใจแล้วนะคะก็พยายามบอกพี่ๆเขาว่าไม่เป็นไรไม่ต้องให้อะไรแบบนี้หนูก็ได้นะคะแต่หนูก็เก็บไว้นะคะเนี่ยที่บ้านมีอยู่ช่อหนึ่งแล้วก็เก็บไว้นะคะของพวกนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะเอาไปไว้ที่คาเฟ่ใหม่อะไรอย่างนี้นะคะรวบรวมไว้ว่าเรามีพี่ๆแบบที่เขาเอ็นดูเรารักเรากราบขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณอีกรอบนึงมีพี่อะไรบ้างนะ มีพี่กล้วยนะคะพี่น้อยนาพี่โป๊ตพี่แอนพี่ก้อยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รับรางวัลแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรางวัลแล้วก็บรรยากาศงานนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มี พี่ทนายนะคะพี่อ้อมคุณมีน ไปด้วยแล้วก็จะให้ อีชัยไปถ่ายรูปนะคะน้องชัยลูกชัยของดิฉันไปถ่ายรูปเพราะว่าน้องน้ำฝนไม่ว่างค่ะติดเวรเนาะเขามีงานประจำก็ไม่อยากให้น้องลาบ่อยอะไรบ่อยด้วยเนาะเดี๋ยวจะกระทบงานก็ไม่เป็นไรค่ะน้องไม่ได้มาทริปนี้แต่ว่ากราบขอบพระคุณนะคะนี่บนที่นอนแหม feel เหมือนแบบ แต่งงานวันแรกเลยนะมีอะไรอยู่บนที่นอนห้องนอนน่ารักมากค่ะทุกคนนี่ นะคะใหญ่โตมโหฬาร หรูหราหมาเห่าเลยอะ ขอบพระคุณทางโรงแรมด้วยนะคะที่แบบ อัปเกรดห้องให้นะคะ เพิ่งถึงค่ะเนี่ยกระโปรงกระเป๋าไปทริปเหนือมาทุกคนไปบุญไปทริปบุญมา3วันนะคะพาเจ้าคุณอาจารย์ไปร่วมบุญกับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยที่ว่าท่านจะบูรณะกุฏินะคะที่ท่านไปอยู่วัดใหม่วัดคลองโป่งเสร็จแล้วก็ไปเพชรบูรณ์ไปพักเพชรบูรณ์เสร็จแล้วก็กลับมา ไปเยี่ยมโยมนะคะไปฉันเพลบ้านโยมลูกศิษย์ที่ลพบุรีขับรถโอ้3 วัน 3 คืนแต่มีความสุขมากนะคะเราได้รับใช้ครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็ได้เป็นสะพานบุญด้วยนะคะเห็นหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดแจ้งว่าที่ดิฉันโพสต์ให้คนร่วมบุญบูรณกุฏิค่ะตอนนี้ยอดตั้ง 170,000 กว่าบาทแล้วนะคะรวมวันนั้นที่เราถวายไปด้วยอีก เท่าไหร่อ่ะ 50,000 ก็เกือบ 200,000 แล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณพี่ FC ทุกคนที่ร่วมบุญด้วยกันถ่ายตรงนี้คืออะไรพูดไปแล้วก็ถ่ายคือจะให้ดูห้องน้ำแหละ นะโนท่าพนมพ่อหนูอุ้ยหรูหรา เหมาะกับลูกหนูอย่างเรานี่สภาพไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนนะให้ดูเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วนี่เสื้อลิซ่าเห็นป่ะ เสื้อลิซ่าดีใจเพิ่งไปดูหนังมาค่ะ ดินแดนสาบหรืออะไรสักอย่างนึงเป็นหนังมุสลิมนะดีมากทำดีมากพี่อนันดาแสดงใช่หรือเปล่าจำไม่ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะนี่รีวิวห้องนอนให้หนูมุมใหญ่โตมโหฬาร กว้างขวางนะคะคืนนี้พักที่นี่นอนแบบชิลๆพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นแต่งหน้ารับรางวัลนะคะพี่ก๊อฟมา ผู้แทนพระองค์มาบ่ายโมงนะคะเราเที่ยงนิดๆเราก็ต้องถึงแล้วนะคะเตรียมตัว ก็มีพระสงฆ์มีพระคุณเจ้านะคะมารับเทียนประทานด้วยเทียนเข้าพรรษานะคะ สวยเนาะทุกคนเนาะเก๋ไก๋ไทยให้ดูแค่นี้แหละค่ะจะขอบคุณช่ออันนี้ไม่ใช่เข้ามาแล้วแบบเซอร์ไพรส์ นะคะนี่ น่ารักมากขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายอีกรอบนึง นะคะ สวยเข้าใจทำอ่ะเก๋ มากเลยมีบริการดีเนาะร้านนี้ส่งถึงที่แล้วก็พนักงานเขาดีมากกี้พี่ๆพนักงานเขาช่วยยกกระเป๋าขึ้นมาให้2กระเป๋านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะใส่ชุดแบบไหนนะคะงานเป็นทางการก็จะอันนี้นิดนึงขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะลาไปด้วยช่อดอกไม้นี่จ้าจากพี่ๆสุดที่รักของดิฉันพี่กล้วยพี่น้อยหน่าพี่โป๊ตพี่แอนแล้วก็พี่ก้อยกราบขอบพระคุณจ้า